ที่ฝ่ายค้านที่ยื่นความไม่ไว้วางใจผมไม่หวั่นไหวผมไม่ใช่คนตกใจง่ายอยู่แล้วนะผมเป็นทหารมาก่อน นะและผู้บังคับบัญชาคนจำนวนมากอยู่ในการที่คับขันมาหลายหลายครั้งด้วยกันผมคงไม่ใช่คนใจอ่อนนะหวั่นไหวไปทุกเรื่องผมไม่หวั่นไหว นะว่าทุกคนเข้มแข็งดีโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลก็ร่วมมือเป็นอย่างดีในการที่จะเตรียมชี้แจง นะในส่วนที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ เรื่องเบี้ยสูงอายุ วันนี้ก็ต้องดูว่ากติกากฎหมายกฎระเบียบมันมีไว้อย่างไรอยู่มันมีกฎอยู่นะเพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นเรื่องของการทำงานก็คงให้พิจารณาการแก้ปัญหาไปเป็นขั้นเป็นตอนนะ อาจจะต้องมีการแก้ไขกฎระเบียบอะไรบางอย่าง นะทั้งนี้กำลังหารือกันอยู่ตรงนี้ผมไม่อยากให้ใครเดือดร้อนนะ แต่ทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่า ถ้ารู้นะว่าตัวเอง ทำไม่ถูกอะไรต่างก็ยกเลิกซะ นะไม่งั้นมันก็เกิดความไม่เป็นธรรมไม่เท่าเทียมมันไม่ใช่ธรรมดาทุกคนก็รู้บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้ รู้เท่าไม่ถึงการบ้างอะไรมันก็ต้องพิจารณาไปตามความเหมาะสมนะเพราะนั่นเป็นเรื่องของการใช้จ่ายของมันภาครัฐนะเพราะฉะนั้นมันมีสองด้านเสมอนะ ก็ขอให้ทุกคนได้เข้าใจด้วย หลายเรื่องก็เชื่อมโยงกับกฎหมายทุกตัวนะมีกฎหมายทุกคน แล้วก็ จริงๆแล้วเขาก็เขียนไว้ว่าคนไทยทุกคนต้องเคารพกฎหมาย นะต้อง แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรมาก็ไปต่อสู้กระบวนการยุติธรรมก็ว่ากันมาเราก็พยายามจะแก้ไขในเชิงบริหารให้ได้ด้วยแล้วกันนะขอบคุณนะจ๊ะ